สวัสดีครับผมวันนี้นะครับพบพ้อกับหนุ่มตะวัน Channel นะครับ วันนี้นะครับ ผมมากเลยเนาะช่วงเทศกาลเนาะดู คือแบบเรือเนาะ ทุกเรือนี่คือเยอะมากเตรียมนักท่องเที่ยวข้ามเล่นเล่นน้ำทะเลเนาะ ส่วนตรงโน้นจะเป็น ข้ามเกาะไปนะ ดูดิเยอะมากเลยทุกคน เดี๋ยวนะ โอ้โห ตอนนี้แบบนักท่องเที่ยวกำลังเข้ามาเนาะ ดู เยอะมาก ตอนเช้ายิ่งเยอะนะทุกคนนะอันนี้คือ ช่วง เที่ยงเที่ยงแล้วเนาะ คนก็จะ เริ่มเยอะขึ้นอีกเนาะ ดูดิตรงนั้นเต็มเลยนะคน มาดูตรงนี้สะพานแทบแบบว่า แทบสุดสายเลยเนาะดู โอ้โห ดู สงสัยต้องล้นเกาะแน่เลยดู อากาศมันร้อนด้วยนะคนเนาะ เยอะจริงๆ เดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆเนาะ บางคนก็มาพักผ่อนช่วงเทศกาล บางคนก็แบบมาเล่นน้ำทะเลเนาะ อากาศร้อนอากาศมันร้อนเนาะ
ไม่รู้ชูชีพลูกกูก็ยังไม่ได้
ดูนะ คือแดดแบบร้อนจัดเลยนะ ดู สะพานนะ สะพานสุดสายเลยนะคน เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเนาะ ทัวร์มาเรื่อยๆเนาะ ทัวร์ลงมาเยอะมากเลยเนาะ อันนี้ดูรอบๆ อือหือ ถ้าเยอะแบบนี้ทุกวันเนาะรับรองเนาะ เงินเข้ามาเที่ยวประเทศไทยเนาะเยอะแน่เลย คนมาคนหนึ่งก็ใช้จ่ายเยอะอยู่เนาะทุกคนเนาะ โอ้โห นั่นคือคนยังไม่มาหมดเลยนะ นี่แค่ ตั้งแต่เช้านะคนเยอะ ดูรถ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำชั่วคราว ไม่ครับ เนี่ย อืม ส่วนมากเขาจะมาเป็น กลุ่มกลุ่มกันเนาะ คนก็เลยดูเยอะมาเป็นแบบครอบครัวใหญ่เลยเนาะบางที่ คึกคักมากเลยทุกคน ดู เดี๋ยวเราไปดูน้ำทะเลใสๆกัน นะ ยิ่งบวกกับคนไทยแล้วก็นักท่องเที่ยวเนาะยิ่งเยอะกันไปใหญ่เนาะ แทบจะทุกประเทศเลยนะทุกคนที่เข้ามา ในฝั่ง ในเกาะเนาะ ในเกาะล้านเนาะ นี่รถมากันเรื่อยๆเลยนะทุกคน นะ บรรยากาศคึกคักมาก โอเค ทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ สำหรับวันนี้นะทุกคน บ๊ายบาย